สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแม่ค่ะ แม่แม่ก็เข้ามาชมความน่ารักของน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจได้นะคะ เด็กๆก็เล่นกันนะคะแม่ค่ะในยามฝนตกนะคะเนาะ ฝนตกอีกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ ฝนตกอีกแล้ว ดูเด็กๆของเรานะคะเล่นกันนะคะ น้องเอ่อพี่ไดมอนด์จะชอบแกล้งน้องลุงเนาะ พี่ไดมอนด์ทำอะไรลูก จะแกล้งน้องเหรอครับอยากเล่นกับน้องเหรอ อ่าน้องๆอยากเล่นกับพี่เลมอนละดูค่ะดูค่ะพี่พอใจนะคะดูค่ะแม่แม่ค่ะ อยากไปวิ่งเล่นด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ บรรยากาศเย็นค่ะแม่แม่ค่ะโอ้ยนอนเคล้าเคลียกันนะคะ ดูค่ะ
แม่ฝนหยุดตกแล้ว
ฝนรินรินนะคะบรรยากาศเป็นใจนะคะ อืมมาดูเด็กๆเล่นกันนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ยโอ้ยดูค่ะแม่แม่ค่ะดูค่ะอ่า โอ้ยพี่หยกขึ้นหยกน้องแล้วอ้าวอ้าวเจ็บไหมคะน้องรุ่งไม่มีอาการว่าเจ็บเลยนะคะ โอ้ยเสียงใครเนี่ย เสียงใครคะมีกลิ่นด้วยหรือเปล่า โอ้ย
โบไปยา โบไปยู
อุ้ย
โบไปยู
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับไมค์ก่อน พี่พอใจทำอะไรเนี่ย พี่พอใจ ทำอะไรคะลูก หนูจะนอนเหรอคะโอ้ยหนูจะนอนเหรอคะน้องรุ่งโอ้ยพี่ก็ครับแกดูค่ะแม่แม่ค่ะดูขึ้นคอมน้องนะคะแม่แม่ค่ะดูค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องหนักหรือเปล่าคะพี่พอใจลูกหืมดูค่ะขึ้นคอมน้องนะคะ พอล้นห้ามเนาะพี่พอใจอ่ะ ว่าโอ้ยหัวขาถูกหัวน้องแล้ว โอ้ยโอ้ย อ้าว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 น้องรุ่งอ้าวเล่นกับพี่ม่อนเหรอคะอ๋ออ๋อไม่มีเพื่อนเล่นเล่นกับพี่ม่อนอ้าปากพี่ม่อนดูเหรอคะ ไหนยกมือขึ้นไหนยกมือขึ้นขอพี่ม่อนดู ไหน อยากเล่นกับพี่ม่อนเหรอคะ มาดูนะคะขึ้นเล่นกันเนาะดูค่ะพี่พอใจจะทำอะไรน้องอีกเนาะ อากาศพี่มันกับพี่มันพี่มันป้อนกล้วยหน่อยไก่พี่มันป้อนกล้วยหน่อย ไม่ป้อนหนูละลูก มาหยิบหยิบกล้วยกินก่อน พี่มันแอบเอากล้วยมาให้น้องด้วยเหรอคะ อืมกินทำตาฟิวฟิวเลยนะคะ กินแบบอืมตาเหลือกใส่พี่ม่อนแล้วเมื่อไหร่จะเอามาให้หนูอีกเนี่ย ให้น้องรุ่งด้วยละน้องพอใจด้วยพ่อดูด้วยพ่อ ทางนี้ทางนี้โอ้ยน้องรอหิวน้องรอหิวแล้ว อยู่แล้วพี่ม่อนได้กล้วยว้ายพี่ม่อนขยับมาทางนี้ป้อนเลยป้อนมาทางนี้ ป้อนน้องเร็วๆ อืม ให้แม่ด้วยให้แม่ด้วย โอ้ยกินกล้วยกับพี่ม่อนก่อนให้แม่น้องลูกให้น้องพอใจน้องรุ่งก่อนลูกโอ้ยให้แต่แม่ให้น้องพอใจน้องรุ่งก่อน สงสารนั่นนั่นน้องพอใจนะลูก โอ้ย อืมให้น้องพอใจนะลูก ให้น้องรุ่งกับน้องพอใจก่อนนะลูก เออไปทางนู้น แบ่งให้น้องลุงบ้างแบ่งให้น้องลุงบ้าง โอ้น้องลุงหวัดดีขอพี่ม่อนแล้ว อ่าน้องพอใจหวัดดีขอพี่ม่อนหน่อยแล้วหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีให้น้องหวัดดีก่อนลูก โอ้น้องลุงหวัดดีขอแล้วค่ะขอพี่ม่อนแล้วค่ะ อันนั้นมาหวัดดีครับก่อน น้องไดมอนด์ให้ทำไมไม่ให้อ่ะน้องพอใจหวัดดีล่ะ ให้น้องพอใจหวัดดีก่อนอ่าปอนหมดเลยไม่ต้องหวัดดีละ เอาออกลูกเดี๋ยวหมด ให้แม่ให้แม่ โอ้หมดแล้วล่ะคะ ยืนนิ่งทั้งคู่เลยเป็นไรกันลูก หืม กล้วยหมดแล้วเหรอคะยืนนิ่งกันเลย อุ้ย อ้าวแม่แก้วตาก็เรียกแล้ว เหงาหงอยกันเลยเหรอคะ อืมอุ้ยไหนลูกไหนดูจิไหนดูจิ ไหนดูค่ะดูดูหน่อยค่ะไหนลูกไหนคะแม่คะ ไหนดูหน่อยไหนแม่ดูหน่อยสิคะโอ้ให้แม่ดูฟันให้แม่ตรวจฟันอีกแล้วไหนโอ้ย เอากล้วยเข้าปากทำไงคะลูกไหนกล้วยเข้าปากทำไง ไหนน้องพอใจลูกน้องรุ่ง โอ้ยงอนละงอนละ มีงอนด้วย โอ้ยยกยกขาสายสะโพกยกหน่อยสิลูก โยกไม่เป็นค่ะแม่ค่ะ ไหนพี่พอใจไหนคนไหนคะอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว โอ้ย สวัสดีค่ะจวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไหนคนไหน อุ้ยดักพี่ใหญ่คักแถง หันตะดากมาหนักพี่ใหญ่คักแถง ไหนนี่ตีข้างคนไหนจิ อืม มันเขี้ยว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 อืม น้องพอใจลูกอืม อืม อืมน้องลุงก็ขออ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บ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  อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอย่า อ่ะอย่าดูค่ะ น้องลุงลูกปากพี่ โอ้ยจับมือกันด้วยจับมือกันด้วยอ่าจับมือสามัคคีกันนะคะสามัคคีกันไว้นะลูก อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ